สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึงแล้วนะครับแหลมบาลีฮาย ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาสำหรับใครที่ อยากจะมามาที่แหลมบาลีฮายพัทยานะครับวิธีการมาก็ จะมีรถร่วม รถร่วม มินิบัสนะครับรถร่วมบขส <coughs> ก็จะมีจุดที่รังสิตตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับตรงข้ามฟิวเจอร์พาร์ค แล้วก็ที่หมอชิด แล้วก็ขนส่งเอกมัยครับ แต่วันนี้ที่ผมมามาขึ้นขึ้นรถไฟฟ้ามาขึ้นที่ขนส่งเอกมัย เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาไม่เคยมาเลยได้ยินแต่ชื่อแหลมบาลีฮาย ก็จะอยู่ด้านใต้ป้ายตัวหนังสือพัทยานะครับที่มองไปเห็นสีส้มนะครับ จะอยู่ด้านใต้ป้ายพัทยา รถก็วิ่งประมาณไม่ถึงสองชั่วโมงครับแต่ถ้าจากรังสิตนี่อาจจะสองชั่วโมงกว่า แต่ขึ้นเอกมัยนี่ประมาณชั่วโมงกว่าไม่ถึงสองชั่วโมง ขึ้นที่เอกมัยค่ารถร้อยห้าสิบนะครับที่อื่นไม่รู้ว่าเท่าไหร่ นี่ครับถ้าอู่รถก็อยู่ตรงนี้เลย รถก็จะวิ่งส่งผู้โดยสารที่ ถ้ามีใครจะลงก็ตั้งแต่พัทยาเหนือนะครับพัทยาเหนือแล้วก็มาพัทยากลาง พัทยากลางแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวเข้ามาชายหาดก็คือลงได้เลยใครจะลงตรงไหน ก็มีที่เซ็นทรัล เซ็นทรัลพัทยา แล้วก็รถก็จะเลี้ยวเข้า Walking Street Walking Street ถ้าใครจะไปพัทยาใต้ก็ลงที่ปากทาง Walking Street แล้วก็ขึ้นสองแถวนะครับ จะมีสองแถววิ่งไปที่จอมเทียนพัทยาใต้ แล้วก็รถก็จะมาสิ้นสุดอยู่ที่ แหลมบาลีฮายเนี่ยครับที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ เนี่ยเนี่ยคันนี้นะครับ เป็นมินิบัสรถร่วมขสมก เดี๋ยวไปชมบรรยากาศโดยรอบเลยครับ หนองมน อันนี้ไปเอกมัย
แว่นร้อยเดียวค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นชายหาดแหลมบาลีฮายนะครับ ยังไม่ยังไม่ใช่ท่าเรือ เดี๋ยวท่าเรือเดี๋ยวจะไปถ่ายอีกคลิปหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคลิปมาถึงที่ อู่รถท่ารถแล้วก็ เป็นชายหาดแหลมบาลีฮาย ทางโน้นก็จะเป็นพัทยาเหนือนะครับแล้วก็มาพัทยากลาง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นกึ่งกลางระหว่าง จอมเทียนแล้วก็พัทยากลาง ติดเชิงเขาพระตำหนัก ตรงนั้นก็เป็นสะพานลงท่าเรือที่จะข้ามไปเกาะล้าน
เต็มเลยมั้งเนี่ยมี จะลงไม่หยุดป่าไม่หยุดบ้านใหญ่ไม่หยุด
ตรงนี้เป็นที่พักก่อน ไปลงท่าเรือนะครับสำหรับใครที่จะไปเกาะล้าน
ห้านาทีนะคะเรือใหญ่จะ ไปสองห้านาที
ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกอตารางเรือโดยสารแล้วก็ค่าโดยสารนะครับ พัทยาเกาะล้าน ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้านะครับแปดโมงเช้า เอ เอ็ม เก้าโมงเช้า สิบเอ็ดโมงแล้วก็บ่ายโมง ก็จะมีเจ็ดโมงก็มีเรือหลายประเภทนะครับอัตราค่าโดยสาร สามสิบบาทสำหรับ เรือใหญ่นะครับไม่ใช่สปีดโบ๊ทสปีดโบ๊ทเราก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ใช้เวลาเดินทางไปเกาะล้านครึ่งชั่วโมงถึงสามสิบห้านาทีครับ อัตราค่าโดยสารลงเรือ อันนี้ก็เป็นสะพานเดินสำหรับเดินไปลงเรือนะครับ ที่เห็นเดินกันขวักไขว่อยู่นี้ก็คือมาจากเกาะล้านแล้ว จะเข้าฝั่งที่พัทยา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะยาวไปเดี๋ยวคลิปหน้านี้จะพาเดินลงไปท่าเรือครับ